มาสูงแห่พี่น้องปันเฮงหลายรุตกันในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสามค่ะ เมื่อได้เฮาคามาด้วยนาซึกปางตึกเจลันที่ไรเขามีลองลู่ตาย ดังนำเลทั้งหลาย อันสื่ออยู่นั่น สิบสามก็ อยู่ที่รายการนับตัว เมื่อวานนี้ กุยกา เนในเตรียมเจ้าพี่น้องเฮาคา ดีจีล้านส่งมาปัน เทียรีและซึกมันเอาหมากยำใส่เนื้อวันไพ่ไม่ขึ้นพี่น้องใดเสียงปันนันจามไม่ อำนั้นก็เทียรีเขายื้อคือหมินเลมันหลุดกว่าตรงเนื้อวันห้าอำนั้นก็มันตั้งใจแสดงหมักดึงเข้ามาตีขึ้นหือ เป็นรองอันหลีเจ็บใจหลีเตื้อใจที่ที่ว่าเมืองไปแรงไพ่ไม่ขึ้นปีน้องทั้งหลาย กำใน อันลีเตื้อใจน่ะ ที่อะไรเขาไล่ลู่ไล่กว่าตาย อันมาเที่ยงตั้งนำได้ทั้งหลาย เจ็บใจเรื่องที่ละเฮ็ดสังแล ดับปองจั่วมาจ่อย ยื้อกันได้จะว่ามือว่าปีน้องทั้งหลาย ยื้อกันมือซึนเที่ยงตั้งคืนเนี่ยก็มือว่าตกกัน ใครว่าเที่ยงตั้งวัน เน ใน เมื่อหลังเข้าคาหันวิดีโอส่งมามือไกลในไพ่ไม่ขึ้นปีน้องใต้เที่ยงรู้กว่า ดับปองจู้ตีว่ากัดยาเขียนก็เหมือนหักดูกูตายไว้ก็รู้ หายจ่อยหมดอ่ะ อ่ะมีจุ่มแล้วมีเผอมาจ่อย ปอดเสียนป้ายลอยจ้างมึงยายเป็นซึกเขียนอีเขาได้ หันปองจู้จุ่มแล้วก็ใครยื้อตายกับจุ่มนั่น เมื่อห่มกันตึกมือห่มกันยื้อ ปีกายซื้อได้อามาเลยเป็นน้ำจอกเมฮะน้ำตู้สี่ปอก ตึกต่อตายตายต่อเที่ยงห่มกันสิได้มังเครื่องลงก็มาขับเจียนใหญ่ดีๆงามๆสิได้ดึง ปีดองผู้ปันแหง เผื่อยื้อมันปีหลีจ้าง อ่ะมีเผอมาด้วยอ่ะมีเผอมาจ่อย อ่ะมีไผมาใส่ใจ ที่ไหนเขามีลองลู่ลองตายลองซุ่มที่ไหนเอาไว้ รายการเนี่ยตื่นลาดว่าปันเฮียงเทียนอีเขาให้อ่องปี้ซึกมา กุยกะอำหันลีลายตีดันลายหนกตีของเทียนอี เจอลายให้เจอลายซึกเสียว่า อันตึกอันซิมไร เมื่อนาซึกปังตึกในมันหึงกว่า หึงหน้าต่างเลยก็ย่อป้อมันผู้ว่า เทียนอีเขาอยู่ตามนั่นสันใน อันเขาได้หันไปจึงหรือปีนอกทั้งหลายสามโมงปลายมือว่า กูก็ได้หันว่า เทียนอีเขาตายย้อนคือมีนะ เมื่อเหลียวได้ คือหมินเจสเฮอหมินตึกเฮอหมินซึกจันสูงกันมานั่น ซื้อมาดีแล้ว ซื้อมาดีแล้วเสีย ไทยห้องล็อกเป้า เพราะว่ามันเข้าตุ่งมันยาว เยื่องกว่าดีแล้วกองยาดีนะ เฮอหมินมันเมียนมอกาฮือเนี่ยคางเขาย่างเขารักแข่งเขาผู้ดี TNLA ใน ลายตึกเมียวได้มันใจเมียวน่ะได้ปีซึกมันได้ เอออันไหน หักกันไม่ใจย้อนกันหลับก็ว่า พอใครเป้มาไหน เป่ยยื้อมือมันขี่กามาห้า เป่ยหรือเสียนตั้งลงให้ห้ำห้า งอยยื้อเนตับห้า ลับลับให้เปลี่ยนห้าเนี่ยจึงไหนมีตื้อตั้งในเปอร์เซ็นต์นำใจออกเป้ไร อันจะว่าสันลอยที่เมืองตาบนั่นเนี่ยเขาอันเอาให้มันไล่การขึ้นยื้อใส่ แถมเฮียงซึ่งมาสียื้อใส่ หมากลอกกิดลงสิได้นำใส่ ไอ้มองมันนั่นมันมีคือหมินรู้ พอมันหัวหาอยู่ที่แล้วสิงกองเตียกที่แล้วน้ำมันก็สั่งคือหมินให้ปล่อยหมากที่นั่นเอาไว้ หันเย่าเป็นสิ่งหือฮะน้ำตาตกมันจะฮะ เจอเขาปันเฮียงเทียนอีมือว่าแน่ ตายสื่อตายก่อตายกองพี่น้องทั้งหลาย ซึกตึกกันว่านั่นได้ตาตึกตาตายอยู่ซึกป้อกูตายก็หลูเฮซึกหลูนุ่งสิ้น กับในได้มันก็กูตายเทียนอีก็กูตายซึกตาตึกตาตายซึกตาเป็นหู้เป็นก้องอาเหียน อะไรกูก็เลยหูดิ กุ้ยอ่ะ เขาหันอย่างนี้ล่ะ อย่าไปปล่อยเขาในวันกะ ในวันเนี่ย ป้อมใจขึ้นใต้ก็ขึ้นพี่น้องลอยตา ปอไห่เขาในการในจ้องในวันในเวียงสาบเวียงที่ไหนก็คนเมืองไหนยากินขันมันเอาไว้ ปีนอทั้งหลาย ข่าวทั้งหลายทั้งหลายเนี่ย อันเลียดไพ่ข่าวขึ้นดันเจอไหนเนี่ยอยู่ที่รายการด้วยยามเดียวก็จะเป็นข่าวมีเดียใช่ไหมเลียดอ่ะ มีศักดิ์ศรีหลักฐานมีวิดีโอ อันนั้นที่เรียกว่าจี้ใจจนหนังกาปานเอาไว้ ข่าวลงข่าวใหญ่ที่ไหนเขาก็เลยขึ้นอยู่เว้มฮัดเตรียมที่ไหนก็ได้มีเอาไว้ เว้ยจึงก็ดีฮะพี่น้องทั้งหลาย TNLA เอ้ยเสียงไปเมืองคลาดว่าคู่ตัวละห้าคู่ตัวนี่เฮาป่องใจนี่ปอยือมันได้อ่ำจางเป้ย้อน ป้องจู่เขาจะเนี่ยมาจ่อย พี่น้องเขาวุ่นเลย ปอเสียนไปเปลี่ยนไม้พุ่งกอลีตาพุ่งโจก็อย่า หันตะป้องจู่เรียบไปเรียบมาเนี่ยใครห้ำเลยนะ เขามีน้ำใจสีนะ เตรียมนี่มาเวียดตั้งหลังสิเลยจันเฮียงไพ่บันก็เฮ็ด ปางตึกเนี่ยมันจะว่าวันเดียวรู้เปลี่ยนกว่าหลายพัน นำหล่อแล้วเวียง อันจำจำหมู่เจเจ้านั้นตบหล่อน้ำคำเจ้าไหน หิมหอมปาหลีเจ้านั้นจอยกันห้ำแหละ เจเลยก็มีนาทียืดดินดอยตีเมืองแหละเจล่า อันนั้นมีผามาจอย ปอยยิงมาเนี่ยหักตูกูได้ทุน ปีหน้าทั้งหลาย ลองพ่อมโฮมตะปองสู้นั่นอย่าไปกับด้วยไก่ละ ด้วยที่ไหนกุ้ยนี่อย่าว่าหลายๆก็ได้คู่กัน อำเจ้าว่าลาลีลาลองเตะเบิงเปลี่ยน ปีหน้าทั้งหลาย แล้วเขากูตายฮะ ใครพิจใจ กูตายหรอกไอ้กูตายของมาจ่อยละ เขาเลย มักมันกันที่นี้ ดับข้อมูลเขา เอฟ พี เอ ซี ซี เขาดับปองสู่เขา พอยืมมาเนี่ยพ่อให้ยืมเผยยืมมันตายเผยตายมันอ่ะ ปีจังนั้นฮะ อามนั้นก็ พ่อมน่ะดีตายกว่า กำชุม กำชุมจังนั้นฮะมันเตรียมรอด ในมืออาจูยาก ย้อนว่ามันยิบเมืองป้อมมีน้ำกัดมันได้ทิ้งเมืองมาคาราหกสิบเจ็ดสิบปีไป ปีน้องหกปันเฮียทั้งหลาย มันไอ้มันเปิดตัวอยู่ หนึ่งก็ ป้องจู่สูเสื้อในจองหักตัวกูได้จองสู่พ่อมกันให้ มันใครจ้างที่ไหน เรื่องสุดมามันก็หันว่าเออ ดับลมหลายๆกุ้ยคำใจกันไล่ ตายเผลอตายมันเลยห้ำเลยก็ไม่ มันก็โนตีในเอาไว้ สืบเสียดันจึงหรือปีดาวทั้งหลาย หมอกจันจุ่มยิบกองกลางซะเนี่ย หรือสีเก็บขอนย้อนเงินเสียหาเลี้ยงดูเก่า เขาเห็นอะไรที่ๆล่ะเข้าฮือหมินมายื้อเนี่ย เอากองจากมันเฮ อากาศจะได้ยื้อต้องเที่ยงท่องเที่ยงกว่าตื้ออีสังอาจุยา ฮะ มันนี่ว่าจึงนั้นเอาไว้ กอบไหนเปืนทางเรียกหลายเมียวอ่ะ อันเปืนจามที่ไหนพอเขาวนด้วยอย่ามีกัดด้วยว่า มันตายก็หือเถียนอีตายก็หือการนั่นกุยเกี่ยมเป็นอีสังเอล็อกเรียนเป็นอันไหล ตาให้คนเมืองปลายห้า ดาวหมักลิงเขาแล้วเวียงห้า อาบนั้นก็มันใครผู้ว่าจ่องเขาจ่อยกันห้าป้องจู้ เจไหนเอ ทียันยาวเอ ลีฟู่ตัวแลลีปองใจ เพ้อกล่องจ่อยมันใจเลยตาพงจบ มันเดียวคือหมินหล่อตึกโนดลอยน้ำสั่น หูบ่ปั่นจึงอยู่บ้านนั่งนะ เพ้อละ เพ้อค่ะพี่น้องทั้งหลายที่มาจ่อยเถียง ป้าอุว่าป้องจู้ในห้องโหลตกจื้อกูก็ฮู้กัน ภายส่งซื้อมาจ่อยมันมาแน่ อ่ำพัดส่งมาจ่อย ยื้อก็เหลียวตายก็เหลียวซุ่มก็เหลียว เอออันไหนก็หลีอ้ามไม่ ปีนอกทั้งหลาย เว้ย ใครถามสองจุ่มว่า อาลามากลงสิได้ลิดเข้าป่าในหมู่บ้าน อันไพ่ลูกไม้ สิงกลปันนั่น อ่อนกันย้อนซัวอย่าให้มีคนอยู่ด้านในอย่าให้คนเลยลูกเลยตาย พี่ดาเดี๋ยวได้ยินไหนไกลเนี่ย เคลื่อนลู่เหลียวไพ่ไม่เจอในอาจุยา มองมากแน่ ที่เฮ็ดปัญหา ไม้พุ่งตาพุ่งจบ ตีมีบัดนี้ อำนั้นก็ผู้ลอยลองสังเฮาหลงมังกันเฮาหลงติ๊กเฮาหลงตาย ว่าผายม่านว่าผายเฮาเตซิมเฮามันไรกะ ลอยตีมึง มันตีอะไรอยู่ฮะ ซิมอะไรอยู่นี่ เพราะว่ายื้ออาจุยานั่น ทางเรียกเจ้าคือเด่มจะมีจุ่มเหลือเปียจุยา ปีน้องผู้ปันเฮียงทั้งหลาย มันเตเรียนตียำ มันตีใจคือหมิ่นมือมันต่างกิน จุ่มยิบกองกลางเจ้าคือจื้อเนี่ย พอทำกันว่าเด้ๆเนี่ยซึกมาแต่มาเดี๋ยวคือหมิ่นสิได้มายืนาซึกกันนั่นไว้หือ พอเมียนเห็นตาติ๊กตาเตียนแล้วก็ตบตาผ่องตานตานเลยยายา ตบตาเยากว่ากันนั่นไว้เออ พอซึกมันหัวมันลุกขึ้นเดียวมันทำเขาเนี่ยเปิ้นก็ตบเงางุ้นมุ่นน่ะเลี้ยวเลยกว่าทั้งหลาย เออพี่น้องเขาขับวนเลยทางเลี้ยวเจ้าคือเดี๋ยวใจกุ้ยกา เมื่อตะปองจู้เขาขาหักดูกูได้เสียมาจ่อยเทียนอะไรไหน เทียนอะไรก็ลูกหมออยู่หมอกินน่ะ อำเจ้าว่าป่ายา โคของสภาวะปานเมืองตั้งห้า ควรกึกเมือง ต่ำเติงจีละ ปานหัวเสียงเขาคำเจ้านั่น กว่ากุ้ยกว่าย่ากว่าเกา ป้อมย่าไทยก็ย่ามันป้อมย่ามาลายย่าไทยป้อมย่าไทยก็ย่าบานไทย โลหมออยู่หมอกินอันว่านั่นให้คู่ว่า เกาคาติ๊กต่อตายตายต่อเตี้ยง ตับปองจู้ซะไหน เขามีหู ยังล่ะเขาเลยยิน มักตาเขาก็ด้วยถึง จีล่างลอยตีมึงปีน้องทั้งหลาย เออสิเถียนในเยาค่ะตีเลยวนดีไหน ให้คู่ดูดีในว่ามีเผอมาจอย ซุ่มก็เหลียวตายก็เหลียวตึกก็เหลียวยื้อก็เหลียว มันหือดีเหมือนกันปานอันยื้อกันปัดจอบเปโตสั่งน้ำตูปังให้สีปอน้ำละ อันนั้นได้หงกันตายอ่ะ ตายทั้งหลายทั้งหลาย ตายนั้นผังเลยเอาปืนลงหูทำมีดอกข่าวดีตวงกันจื้อใน เวกาเฮ็ดสังแลมมาหัดตึกหัดตาย จ่อยขี่เอียนเยาอีเข้าไหล ปังตึกหลงอ่ะปังตึกเล็กห้ามหัวเวกาคือหมินก็มาปล่อยมา ปอเฮาดีลาดว่ามันมาปล่อยหมากได้ดีด้วยไหน ความขอได้เดียมถูกเจอปีน้องลอยตา กุยกะในเมืองใต้เขาคาได้เพื่อนทำลาลียามหันนั้น นอกเมืองเหมือนห้องแอร์โชว์ คือมินจะได้บินกว่าบินมาเนี่ยเปียนี้กวนอันยาเปียนี้กวนดังลำเอาไว้ถ้าอะไรหันว่าคือมินตึกจันสูงจะได้ กวนโหมันจ้าเด้เอเนี่ยมันแอร์โชว์เนี่ยมันมาบินเปียนี่ กุย ปีน้องหมู่เจปีน้องจีล่างเขาตีลอยตีเมืองแต่วันกันปักตาเสียหัน คำพองว่าหุ่นจอมคำพองก็ว่ามาเย้าคำพองก็ว่าปล่อยสามลูกคำพองว่าปล่อยสี่ลูกเออ ไล่หันเตตาข้างเถอข้างมัน มันก็ก็ได้มีดังโจมีดังเสือเอาไว้ ย้อนอยู่เดียวนี้คนเมืองเสียไปยามหันคือหมินมาเปียนี้ไล่ตึกเพียงการซึ่งเหนือกลางหาว ปีนอกทั้งหลาย มันก็ได้เป็นเรื่องนั้น แอร์โช เวกา อย่าไปลืมว่า TNLA เขาตายโกตายกองตายสื่อทั้งนั้นได้ทั้งหลาย เพราะว่า เจอลายศึกเสตึกกันยุ่มยาว่าจุ้มเจ้าคือยุ่มยาว่าเทียนอีเขามีดองปีกุนไว้ จำได้ละทางเรียกมาได้มั้ยจ้ะ ทางเยอะเทียนอีก็เป็น อันทีเอ็นอีเขามีดองลู่หายตายทั้งนั้นไม่ทั้งหลาย ปีนอกหูปันแหง ตายอย่างฮือมินนะ คือมีได้เพราะมัน อยู่ด้านเหนือเสียยื้อเนี่ย เปียบทางไร เปียบมาหินก็ไม่ไล่ เฮ็ดลูกเทียนลูกปะลุยก็ไม่ไล่สุดที่ว่ามันอยู่ด้านเหนือเสียปล่อยลงมา โลเข้าอันนั้นทำไว้ เพราะใครมันหลอด หอดถึงดีกัดเย็นหลอดพีเขียนมันเราเป็นจริงนั้นเอาไว้ ปังตึกจีล้านไปเย้า ปีนั้นอะไร เฮาเปิดด้วยว่า ปองจู้ อันกวนทุ่งมาว่าปองลูก ดีมาหงมันเสียลูกซุ่มตายดีในทั้งนั้นทั้งหลายฮ่า อำนั้นก็กำกว่ามะกำจ้อยมะ จุ่มเผยจุ่มมันจุ่มเก่าจุ่มมา ขี่เผยขี่มาไหน เสียงมันก็เดี๋ยวว่าจังนั้นอยู่ เออพี่น้องทั้งหลาย ไปดีเสียนไปเมืองเปลี่ยนหมายพุงตาพุงเกี่ยวได้ย้อนออกในตับห้องหง ในมหาเมฆ อยู่ไว้ข้างหน้า มาแล้วคือมีนวดในมีผมมาจอย พร้อมไรใจ เออที่ได้ ฝาก พี่น้องเขาเอาไว้ว่า ปักตาเสียได้ด้วยสอง จุ่มเนี่ย เราคดีเฮ็ดปันขึ้นคนเมืองฮะเราหมักปล่อยลงกว่าหญ้าหวานหญ้าเฮือนไผ่ใหม่เนินนะ อำนั้นก็ปันมันเย่ากว่าหลายๆห้านาสิบปังที่กันนะ ที่ไรที่สิบตึกสิได้สิบได้กว่าทางหลายข้อหลายคนนี่ ตับกองสู้เขาจะนั่นสองคดีมาจอยห้าเนี่ยเขาเปิดด้วยกันดีๆลองได้ฝาก เอฟ ซี ผู้บันแหงแชร์รายการมาสู่ครับ